ทุกสิ่งไม่ใช่ขาวดำ ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องดูฉูดฉาด โดดเด่นหรือยิ่งใหญ่ เรามักมองชีวิตเป็นเหมือนสายใยของโมเมนต์ที่สำคัญ แต่แท้จริงแล้วชีวิตส่วนใหญ่มักดำเนินอยู่ในช่องว่างระหว่างเวลาเหล่านั้น เหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ดูเหมือนจะหล่อหลอมตัวตนของเรา แต่บ่อยครั้งกลับเป็นเรื่องราวเล็กๆ ที่มีความหมายอย่างลึกซึ้ง บ้านและผนังก็เช่นกัน ความแตกต่างเพียงเล็กน้อย มักทำให้พื้นที่ดูต่างออกไป คอลเลกชันสีประจำปี สองพันยี่สิบห้า จากโจตัน นำเสนอ สามสิบ เฉดสีที่ชวนให้คุณเฉลิมฉลองโมเมนต์เหล่านั้น เพียงเลือกตามกลุ่มสี แล้วค้นหารายละเอียดเล็กๆ ที่ช่วยเติมเต็มชีวิตดังปรารถนา ธรรมชาติกักเก็บความละเอียดละอออันงดงามไร้ที่สิ้นสุด ร่วมค้นหาการมาเยือนของฤดูใบไม้ผลิด้วยสีเขียวที่สดใส หรือเลือกเฉดสีเหลืองที่หลากหลาย เพื่อต้อนรับพลังอันอบอุ่นของแสงอาทิตย์สู่พื้นที่ของคุณ การแต่งแต้มด้วยสีฟ้าเพียงเล็กน้อย ให้ความรู้สึกถึงความสงบสุขของผืนฟ้าและท้องทะเล สีเบจอบอุ่นและสีเทา สร้างเสริมความอบอุ่นให้กับพื้นที่ที่ต้องการใช้พักผ่อนและคิดไตร่ตรอง ในขณะที่เหล่ากลุ่มสีโทนพีช ชมพูรัสติก และเทอราคอตตา ช่วยเติมเต็มพื้นที่ด้วยการเชื่อมโยงบ้านกับธรรมชาติ ลองเพิ่มลูกเล่นสีหรือรูปทรง เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับพื้นที่โทนโมโนโครม ค้นหาเฉดสีที่ทำให้คุณรู้สึกสงบ เติมเต็มความสุข และจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ ทุกเวลาในชีวิตประจำวัน ล้วนถูกประพันธ์อย่างบรรจง หากเพียงคุณตั้งใจมอง ชมเชย และร่วมฉลองให้กับความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ อันงดงามของชีวิต